สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสภาทนายรายสัปดาห์นะครับ ถ่ายทอดสดจากสภาทนายความทุกวันศุกร์เวลาเย็นๆช่วงนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง Exclusive Talk นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุมิตร มาศรังสรรค์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์สุมิตรมากนะครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ
ครับผม
พี่ๆน้องๆทนายความนะครับ ทั่วประเทศในวันนี้ อาจารย์สุมิตรจริงๆเราทำงานกัน หลายหลายคณะนะครับ
หลายเรื่อง ครับหลายเรื่องอยู่ครับ
เรื่องโนตารีเราก็กำลังพัฒนาร่างกฎหมาย
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็จัดอบรมนะครับ ปีนี้วางแผนตลอดล่วงหน้าทั้งปีแล้ว เดี๋ยวเรื่องโนตารีมีโอกาสเราจะได้คุยกัน แต่วันนี้นะครับท่านอาจารย์สุมิตร จะมาให้ผมสัมภาษณ์ในอีกบทบาทอีกฐานะหนึ่งนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ทราบสภาทนายความนอกจากมีสำนักฝึกอบรมนะครับ ยังมีอีกสำนักหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือสถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงนะครับ ซึ่งท่านอาจารย์สุมิตรของเราก็เป็นผู้อำนวยการสถาบันแห่งนี้ อาจารย์สุมิตรครับ สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงนี่เป็นยังไงครับอาจารย์
คือสถาบันวิชากฎหมายชั้นสูงเนี่ย ก็เป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้การกำกับดูแลของ สภาทนายความ โดยมีข้อบังคับ ว่าด้วยการจัดตั้งสถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูง
ครับ
ครับก็เหมือนกับ สำนักฝึกอบรมก็จะมีข้อบังคับสำหรับสำนักฝึกอบรมครับผม
ครับ ผมเข้าใจถูกไหมครับ เหมือนกับว่า สภาทนายความของเราเนี่ยสำหรับ น้องๆที่เรียนจบนิติศาสตร์ ต้องการอยากจะเป็นทนายความ ก็มาเรียนมาอบรมมาทดสอบ กับสำนักฝึกอบรม เพื่อที่จะได้เป็นทนายความมีใบอนุญาตว่าความ เมื่อน้องๆเหล่านั้นได้มีใบอนุญาตว่าความแล้ว อยากจะมาต่อยอดทฤษฎีความรู้ ทฤษฎีปฏิบัติสำหรับวิชาชีพทนายความ ก็จะสามารถมาอบรมเพิ่มเติมได้ที่สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูง
ถูกต้องครับคือสถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงเนี่ย ก็จะสอน กฎหมายที่ advance ขึ้นไปอีก ระดับหนึ่ง นะครับจากการที่เราเรียน
ในสำนักฝึกอบรมที่เป็นวิชาพื้นฐาน
ใน สำนักฝึกอบรม หรือเรียนในระดับปริญญาตรี นะครับพอมาเรียน
ครับ
ที่สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงเนี่ย เราก็จะเรียนกฎหมายที่มัน มีความยุ่งยากมากขึ้น นะครับมีความสลับซับซ้อนมากขึ้นมี
ครับ
มีต้องใช้ skill ต้องใช้ ทักษะมากขึ้นครับ
ครับผมโอเค นี่คือสถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงนะครับเปิดมานานแล้วยังครับ
สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงเปิดมานานมากแล้วครับ ครับ
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยครับก็มีตอนอยู่ราชดำเนิน
ครับ
นะครับก็มีนักศึกษามาเรียนทุกปี นะครับก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จสำหรับ สถาบันวิชาชีพกฎหมายสูงแล้วก็
ครับ
คนที่มา ศึกษาและก็ฝึกอบรมที่สถาบันวิชาชีพกฎหมายสูงก็จะได้นำความรู้
ครับ
จากการ
อืม
เรียนในสถาบันเอาไปใช้ ในอาชีพที่ทำอยู่ได้จริงๆครับ
ครับเพราะว่าที่สำคัญก็คือ การให้ความรู้ไม่ได้มีแต่แค่ทนายความใช่ไหมครับยังมีวิชาชีพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกันกับ
ครับ
กระบวนการกฎหมาย เช่นที่ปรึกษากฎหมายก็มีแล้วก็ยังมีอีกกฎหมายหลายๆอย่างที่น่าสนใจเช่นกฎหมายแรงงานกฎหมายด้านธุรกิจการระงับพิพาทซึ่งทนายความและที่ปรึกษากฎหมายจะต้องทราบจะต้องอัปเดตความรู้อยู่เสมอๆวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ได้มีโอกาสเล่าให้ฟังคราวนี้ผมได้ยินมาว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรกฎหมายชั้นสูงรุ่นที่ 22 จะเปิดรับสมัครเร็วๆนี้จริงไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับตอนนี้เราเริ่มเปิดรับสมัครแล้วนะครับ
ครับ
และก็สมัครไปจนถึง สิ้นเดือนเมษา
โอ
แล้วก็จะเริ่มเรียนกันในเดือนมิถุนาสำหรับภาคหนึ่ง
้ ครับ
นะครับคือสถาบันวิชาชีพการเรียนประกาศนียบัตรที่สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงเนี่ย จะมี2ภาค
ครับ
นะครับก็คือภาคหนึ่งเรียนตั้งแต่มิถุนาถึงกันยา แล้วก็เรียนภาค2นะครับตั้งแต่ธันวาถึงมีนา ถามว่า
อืม
ภาคหนึ่งกับภาคสองทำไมถึงต้องมี2ภาค คือภาคหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนกฎหมาย กลุ่มหนึ่ง นะครับพอมาเรียนภาคสองก็จะเรียนกฎหมายอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็จะไม่ซ้ำกัน นะครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง
อืม ครับ
ภาคหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกฎหมายเรื่องการลงทุนเรื่อง tax planning เรื่องการวางแผนภาษี
อืม
นะครับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา นะครับซึ่ง เราก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ในแต่ละวิชา
ครับ
มาเป็น คนสอนคนบรรยาย
ครับผมเข้าใจว่าในภาคหนึ่งเนี่ยตามข้อมูลที่มีก็คือว่าจะมีอยู่4วิชาหลักนะครับก็คือวิชาแรกกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศวิชาที่2จะเป็นเกี่ยวกับ
ครับ ครับ
กฎหมายเกี่ยวกับการลงทุนกฎหมายเกี่ยวกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ครับ ครับ
วิชาที่3จะเป็นกฎหมายธุรกิจ
ครับ
กฎหมายธุรกิจที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และหลักประกันทางธุรกิจ
ครับ
ส่วนวิชาที่4ก็จะเป็นกฎหมายอาญาและการวางแผนภาษี
ครับ
โอ้น่าสนใจทุกวิชานะครับแสดงว่าเท่าที่ผมพอเข้าใจเนี่ยนักศึกษาที่เป็นทนายความเท่านั้นที่จะเรียนได้ไหมครับ
จริงๆเนี่ย ไม่ใช่ทนายความ ก็สามารถเรียนได้เป็นรายวิชาหากสนใจในรายวิชานะครับอย่างเช่น
อืม ครับผม ครับ
มาเรียนเฉพาะ เรื่องกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาการค้าระหว่างประเทศ หรือมาเรียนเฉพาะเรื่องการวางแผนภาษีอากร
ก็ได้
ก็ได้ครับ
อ๋อ
หรือจะเรียนครบหลักสูตรเลย
ครับ
ก็ได้ทั้งภาค1และภาค2 ทุกวิชาครับ
ก็คือ อ๋อสามารถลงทะเบียนเรียน4วิชาในแต่ละภาค
ครับ
2ภาคก็คือ8 วิชา
8 วิชาครับ
นะครับหรือว่าถ้า อาจจะติดเรื่องเวลาหรือจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นที่ปรึกษากฎหมายในเรื่องภาษีอยากจะเรียนเรื่องภาษีการวางแผนภาษีก็มาเรียนกฎหมายเฉพาะภาษีและการวางแผนภาษีก็ได้แล้วพอจบผ่านการทดสอบจะได้วุฒิบัตรด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เฉพาะ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับก็วุฒิบัตรในสาขาวิชานั้นๆครับ
โอ้ น่าสนใจมากนะครับนี่คือหลักสูตรประกาศนียบัตรกฎหมายชั้นสูงนะครับในช่วงแรกก็จะมีอยู่เทอมแรกนะครับจะมีอยู่4วิชาแล้วก็เทอมที่2ก็จะมีอยู่4วิชา
ครับ
เรียนเป็นเสาร์อาทิตย์ที่สภาทนายความใช่ไหมครับ
เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่สภาทนายอันเนี้ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่มีภารกิจหรือทำงานครับก็จะมีเวลาให้เรียนเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญนะครับเอกสารการสมัครก็มีสำเนา ปริญญานะครับบัตรสำเนาบัตรประชาชนหรือใบอนุญาตว่าความนะครับสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็รูปถ่ายค่าใช้จ่ายในการอบรมเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
คือค่าใช้จ่ายเนี่ยคือถ้าเทียบ ทุกวิชารวมกันแล้วเนี่ย โดยได้ประกาศ8วิชาเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรก็คือ 30,000 บาท นะครับแต่ถ้ารายวิชาเนี่ย ก็วิชาละหมื่น ครับอันนี้เราเซตเอาไว้
อืม ตลอดหลักสูตรแปลว่าทั้งสองภาคเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ทั้งสองภาค8วิชาค่าเรียนแค่30,000 บาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยอยากเรียนแค่2วิชาผมเสีย
10,000 20,000
20,000แล้ว
ครับ
แสดงว่าถ้าเรียนเต็มเต็ม1วิชา 10,000 บาท8วิชานี่จริงๆมัน80,000เลยนะอาจารย์
ใช่ครับ
แต่ถ้าท่านสมัครทั้ง2ภาคนะครับ
ครับ
เป็นนักศึกษาที่เรียนทั้ง2ภาคในหลักสูตรนี้ค่าเรียนแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วรับจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ครับ
โอ้โห
แล้วการเรียนทุกวิชาเนี่ย ก็จะมีการ เทสนะครับ
ครับ
มีการทดสอบ นะครับมีการทำรายงาน ครับ
ประเมินการเข้าใจโอ้ครับผม
มีการประเมินผล ครับ
เพราะฉะนั้น ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าเหมือนวิชาที่1นะครับก็จะเรียนเสาร์ช่วงเช้าวิชาที่2ก็จะเป็นเสาร์บ่าย
ครับ
วิชา3ก็จะเป็นอาทิตย์เช้าวิชาที่4ก็จะเป็นอาทิตย์บ่ายถ้านักศึกษาคนไหนอยากเรียนตลอดนะครับทั้งประมาณ3เดือนกว่าเกือบ4เดือนท่านก็ต้องเรียนเสาร์อาทิตย์แต่ถ้าท่านเลือกเรียนเฉพาะวิชาสมมุติว่าผมเลือกเรียนภาษีจะเป็นวิชาที่4ก็จะมาเรียนเฉพาะอาทิตย์ช่วงบ่าย
ครับ เฉพาะอาทิตย์ครับ
ครับพอจบปุ๊บผ่านการทดสอบความรู้ท่านก็จะได้วุฒิบัตรนะครับส่วนในภาคเรียนที่2วิชาก็น่าสนใจนะครับ
ครับ วุฒิบัตร
มีวิชาเกี่ยวกับการบังคับคดีแพ่งคดีล้มละลายและการฟื้นฟูกิจการนะครับมีเรื่องกฎหมายอาญาซึ่งจริงๆเป็นกฎหมายอาญาชั้นสูงมีอาชญาวิทยานิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทัณฑวิทยานะครับ วิชาที่3ของภาคที่2ก็จะเป็นกฎหมายปกครองแต่เป็นกฎหมายปกครองสำหรับผู้ปฏิบัติงานทางกฎหมายนะครับและวิชาสุดท้ายก็จะเป็นวิชากฎหมายอนุญาโตตุลาการน่าสนใจทุกรายวิชาเลยนะครับแต่ถ้าท่านโชคดีผ่านการคัดเลือกแล้วก็เป็นนักศึกษาทั้ง2หลักสูตรได้ทั้ง2ภาคการศึกษาได้ค่าเรียนถูกมากเลยนะครับอาจารย์ครับ
ถูกมาก ครับ
ปีหน้าไม่รู้จะเพิ่มหรือเปล่านะอาจารย์
แล้วจะเห็นว่าแต่ละวิชา8วิชาเนี่ย
<laughs> ครับ
นะครับ เทียบกับ ที่เราเรียนอยู่ในชั้นปริญญาตรีเนี่ยบางวิชาเราก็ไม่เคยเรียน ในระดับปริญญาตรี
ครับ
นะครับอย่างเช่นเรื่องอาชญาวิทยาเนี่ยเราเรียนครบลูปครบวงจร
ครับ
ตรงนั้นครับ
นี่คือสิ่งสำคัญนะครับของสภาทนายอีกก้าวหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดเข้าใจว่าจะปิดรับสมัครเร็วๆนี้นะครับถามกันมากเลยเกี่ยวกับหลักสูตรกฎหมายแรงงานรุ่นที่1 นะครับที่จัดโดยสถาบันเหมือนกัน
ครับ สถาบันเหมือนกัน
นะครับอาจารย์ครับหลักสูตรกฎหมายแรงงานเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ คือหลักสูตร กฎหมายแรงงานเนี่ยก็คือจัดอยู่ภายใต้สถาบันวิชาชีพกฎหมายชั้นสูงนะครับเป็นหลักสูตรย่อยออกมา
ครับ ครับ
ถามว่าหลักสูตรกฎหมายแรงงานเป็นยังไง ต้องบอกว่า เป็นการเรียนกฎหมายแรงงานทั้งระบบ นะครับทั้งหมดที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับเรื่องการจ้างงาน นะครับจะพูดว่ากฎหมายแรงงานมันก็ไม่ถูกต้องพูดว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน นะครับเพราะฉะนั้น คนที่มาเรียน หลักสูตรกฎหมายแรงงานรุ่นที่1เนี่ย นะครับ ถ้าจบหลักสูตรไป นะครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงานได้เลย
โอ้โห
นะครับหรือคนที่ทำงานบริหารงานบุคคลทางด้าน HR เนี่ย นะครับก็เหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเข้าหลักสูตรนี้เพราะว่า คุณเรียนทุกอย่าง นะครับ
ครับ
เรียนแม้กระทั่ง PDPA เกี่ยวกับเรื่อง แรงงาน
คุ้มมากเลยนะครับ
นะครับ ครับผม
หลักสูตรนี้นะครับจะเรียนด้วยกันทั้งหมดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ4อาทิตย์ทั้งหมดในเดือนมีนาคมนี้นะครับอาทิตย์เสาร์อาทิตย์ที่ 9 อ๋อมีจันทร์อังคารด้วยนะครับ
มีวันจันทร์อังคารด้วย ครับ
มี9 10 18 19 25 26 30 31นะครับ9โมงเช้าถึง4โมงเย็นที่สภาทนายนะครับรับสมัครทางออนไลน์เดี๋ยว เราจะลิงก์เป็นคอมเมนต์นะครับให้ท่านสามารถสมัครทางออนไลน์ตรงนี้ได้นะครับรับจำกัดแค่100คนตอนนี้ก็ มากันเยอะแล้วนะครับใกล้จะเต็มแล้วรีบรับสมัครรีบมาลงทะเบียนสมัครกันนะครับสำหรับหลักสูตรกฎหมายแรงงาน
ครับและที่สำคัญ หลักสูตรกฎหมายแรงงานเนี่ย คนที่มาบรรยาย เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแรงงาน ทั้งสิ้นนะครับรวมทั้ง ส่วนงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น ประกันสังคม ก็ดีนะครับ พวกกองทุน ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจ้างงาน นะครับ
อืม
รวมทั้งพรบที่สำคัญ
ครับ
นะครับ อย่างเช่นพรบเรื่องความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อม ในโรงงาน
ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ย ก็ไม่เคยเรียนการสอน ในชั้นระดับปริญญาตรี
ครับ
แล้วก็เป็นกฎหมายที่แยกออกมาจากพรบคุ้มครองแรงงาน
หาเรียนที่ไหนไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะตอนเรียนกฎหมายแรงงานปริญญาตรีเนี่ยเรียนแค่เปิดประมวลมาตราไหนแปลว่าอะไรแต่อันนี้เรียนเพื่อท่านจะได้เอาไปใช้ได้จริง
ครับ แล้ว ครับ ครับอีกส่วนสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ แพลตฟอร์มที่ เดิมเนี่ยเรามาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่เช่น ESOP นะครับ Employment Stock Option Plan
ๆครับ
ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการให้หุ้นพนักงานเป็นสวัสดิการอย่างเนี้ย
อืม
ครับมันคืออะไร มันมีการ
โอ้สอนขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ถูกต้องมันคืออะไรมีความหมายยังไง
โอ้โห
แล้วก็โยงไปถึงว่า ESOP เกี่ยวข้องกับภาษียังไง ครับ
โอ้โหครับค่าธรรมเนียมการอบรมเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ถูกมาก 10,000 บาท
10,000 บาท
ครับ 10,000 บาทเทียบกับ
ตลอด 4อาทิตย์เนี่ยนะครับ
ใช่ครับเทียบกับวิชาที่เราเรียนประมาณเกือบ10วิชา ครับ
อืม
10 กฎหมาย10พระราชบัญญัติครับ
10,000 ครับผมถ้าสำหรับทนายความนะครับ รวมถึงผู้ที่อยู่ระหว่างอบรมวิชาว่าความด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับหรือ
อ่า
คนที่ทำงานทางด้านบริหารงานบุคคลพวก HR อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นอะไรที่อยากแนะนำให้เข้ามาอบรมเพราะคุณจะได้รู้เกี่ยวกับเรื่อง แรงงานทั้งหมดเวลาทำงานด้านบริหารงานบุคคลเนี่ย คุณก็จะ ง่ายขึ้นครับ
ครับโอ้โหกฎหมายแรงงานรุ่นที่1นะครับปีนี้จะเปิดกี่ครั้งครับหรือจะเป็นปีละครั้งครับท่านอาจารย์ครับ
ต้องดูช่วงเวลานิดหนึ่ง นะครับว่า ช่วงเวลาที่เหมาะสมเราก็จะเปิด ครับ
แต่จริงๆก็ดูเหมือนทางภารกิจของสถาบันก็น่าจะเยอะเพราะว่าจบจากหลักสูตรกฎหมายแรงงานก็จะเป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรใช่ไหมครับกฎหมายชั้นสูง
เยอะอยู่ครับ ครับ ครับแล้วเรายังมีอีก3หลักสูตร
เพราะฉะนั้น ครับ
ที่รออยู่อย่างเช่น หลักสูตรอนุญาโตตุลาการ
ครับ
นะครับ หลักสูตรเลขาธิการบริษัท
โอ้โห
แล้วก็หลักสูตร กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศ
งั้นแนวโน้มเนี่ยน่าจะปีละรุ่นใครพลาด ปีนี้เรียนใหม่ปีหน้าน่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวดูเวลาถ้าทันรีบสมัครเลยนะครับจำนวนจำกัดเท่านั้นสำหรับหลักสูตรกฎหมายแรงงานรวมถึงหลักสูตรประกาศนียบัตรกฎหมายชั้นสูงนะครับท่านสนใจจะเรียนเป็นรายวิชาก็ได้หรือท่านจะเรียนทั้งสองภาคก็ได้นะครับท่านจะได้มีความรู้ที่ทันสมัยและสามารถปฏิบัติหน้าที่ทนายความและที่ปรึกษากฎหมายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับวันนี้ทางรายการขอขอบคุณท่านอาจารย์สุมิตรมากนะครับอาจารย์
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับในช่วง Exclusive Interview
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Lawyer Weekly นะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงของ News Update นะคะ อยู่กับดิฉันค่ะ ทนายดาวออนปริยางามสง่าค่ะ
และดิฉันค่ะทนายนกจุฑาทิพย์ลิ้มพงษ์ประเสริฐค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นะคะ ที่เรานำมารวบรวมให้กับทุกท่านส่วนใหญ่ ก็จะเป็นการจัดโครงการหรือว่าการจัดอบรมนะคะ ที่จะมาบอกต่อให้กับเพื่อนพี่น้องทนายความด้วยกันรวมถึงประชาชนทั่วไปนะคะ ให้รับทราบว่ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจและท่านสนใจกิจกรรมไหนสามารถเข้าร่วมได้ โดยเราจะมีการบอกวันและก็เวลาในการลงทะเบียนด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ากิจกรรมแรกเป็นการอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษใช่ไหมคะทนายนก
ใช่เลยค่ะน้องดาวค่ะ โครงการแรกนะคะของสภาทนายความนะคะที่ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะคะเป็นโครงการอบรมหลักสูตร English for Notarial Service Attorney นะคะซึ่งทางสภาทนายความเนี่ยได้จัดเป็นรุ่นที่1นะคะเป็นหลักสูตรการอบรมภาษาอังกฤษสำหรับทนายความผู้ทำคำรับรองลายมือชื่อและก็เอกสารนะคะ
เรียกได้ว่าเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการฝึกทักษะการเขียนเวิร์กช็อปโดยสถาบันสอนภาษา AUA ด้วยนะคะ ซึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้มีการอัปเดตว่าทางสภาทนายความได้มีการทำความร่วมมือกับ AUA นะคะ ในการที่จะยกระดับให้ทนายความผู้ทำคำรับรองลงลายมือชื่อและเอกสารเนี่ยมีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีกไม่นานก็มีการจัดอบรมโครงการนี้เลย ถือว่าดำเนินการได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับทนายความท่านไหนสนใจ สามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนได้ การอบรมอยู่ในช่วงระหว่างวันที่เท่าไหร่คะ
ค่ะการอบรมนะคะจะจัดขึ้นให้มีในวันพุธที่ 28 แล้วก็วันที่ 29 นะคะกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะและ ค่าลงทะเบียนนะคะก็จะเป็นเงินจำนวน 5,000 บาทค่ะถือว่าถูกมากๆเลยสำหรับ
ใช่คุ้มมากๆ
ความร่วมมือนะคะสำหรับสถาบัน AUA แล้วก็สภาทนายความค่ะ
ค่ะ ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าโครงการนี้เนี่ยเราจะสงวนสิทธิ์นะคะให้เฉพาะทนายความเท่านั้นนะคะใครที่สนใจนะคะ อยากที่จะเป็นทนายความผู้ทำคำรับรองลงลายมือชื่อและเอกสารแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันขอแค่มีคุณสมบัติคือเป็นทนายความได้รับใบอนุญาตว่าความก็สามารถที่จะลงทะเบียนในโครงการนี้ได้นะคะค่าลงทะเบียน500 บาทย้ำกันอีกครั้งหนึ่งขออภัยค่ะค่าลงทะเบียน
5,000 นะคะ
5,000 บาทนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการอบรม2วันด้วยกันคือวันพุธที่28และ29นะคะวันพฤหัสที่29กุมภาพันธ์ใกล้แล้วนะคะวันนี้ก็ประมาณวันที่16แล้วนะคะอีก
ค่ะ
สิ้นเดือนนะคะใครสนใจก็ยังลงทะเบียนทันอยู่นะคะเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติจากสถาบันสอนภาษา AUA เลยทีเดียวนะคะแล้วก็ร่วมมือกับสภาทนายความด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องอีกนิดนะคะน้องดาวจะบอกว่าสำหรับบุคคลที่เป็นทนายความนะคะแต่คนไหนนะคะที่ตอนนี้เป็น Notarial Service Attorney เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะมา upskill ตัวเองได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่า
อืม ค่ะ
จะมีศัพท์มีภาษาบางอย่างนะคะที่เราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เป็นศัพท์เฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะมาฟื้นประสบการณ์นะคะหรือที่จะมา
ค่ะ
upskill ของเราเนี่ยให้ มีความรู้มากขึ้นก็สามารถมาลงทะเบียนกันได้ค่ะ
ค่ะ สำหรับโครงการต่อไปนะคะเป็นประกาศจากสำนักงานคดีปกครองค่ะสภาทนายความนะคะตอนนี้เปิดรับสมัครโครงการอบรมหลักสูตรวุฒิบัตรผู้รับมอบอำนาจในคดีปกครองภาคปฏิบัติรุ่นที่2เทคนิคภาคปฏิบัติสำหรับวิชาชีพซึ่งโครงการนี้นะคะจำกัดผู้เข้าอบรมเพียงแค่250ท่านเท่านั้นจะมีการอบรม2วันด้วยกันค่ะคือวันเสาร์ที่23และวันอาทิตย์ที่24มีนาคมนะคะ2567สำหรับค่าธรรมเนียมในการสมัคร 2,000 บาทถ้วนนะคะโดยผู้ที่ผ่านการอบรมเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์เพื่อพิจารณาขึ้นบัญชีเป็นคณะทำงานคดีปกครองสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะคะ
ค่ะก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะรีบกันหน่อยค่ะเพราะโครงการนี้นะคะก็จะรับสมัครเนี่ยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เท่านั้นค่ะและก็จะมีการจัดอบรมนะคะขึ้นในวันเสาร์ที่ 23 และวันอาทิตย์ ที่ 24 มีนาคม 2567 ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าใกล้จะปิดรับสมัครแล้วนะคะก็มีการเปิดรับสมัครมาประมาณเดือนหนึ่งก็คือถึงสิ้นเดือนนี้แล้วก็จะมีการอบรมในช่วงเดือนหน้านะคะใครสนใจติดตามข่าวสารผ่านทางเพจทางสภาทนายความได้เลยนะคะหรือว่าทัก inbox เพจสภาทนายความเพื่อที่จะลงทะเบียนนะคะหรือว่าติดตามผ่านทางหน้าเพจก็จะมี QR code ให้ลงทะเบียนกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าน้องดาวถือว่าโครงการนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าในส่วนของคดีปกครองเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ อืม
กฎหมายเฉพาะอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ที่หลายๆคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าขั้นตอนควรจะทำอย่างไรนะคะแล้วภายหลังจากมีการอบรมตัวนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่ทุกๆท่านนะคะที่ได้รับการอบรมเพราะว่าจะได้รับสิทธิ์เพื่อพิจารณาขึ้นเป็น คณะทำงานของคดีปกครองของทางสภาทนายความด้วยค่ะ
ได้ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการดีๆนะคะที่ได้รับสิทธิประโยชน์มากมายเลยใครที่สนใจคดีปกครองต้องรีบลงทะเบียนกับโครงการนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตวันทนายความกันดีกว่านะคะที่จะเกิดขึ้นใกล้แล้วเหลืออีกแค่4วัน
ค่ะ
วันทนายความนะคะคือวันที่20กุมภาพันธ์2567ในวันนั้นจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
ก็ช่วงเช้าเลยนะคะจะมีพิธีการทางศาสนา โดยท่านสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนะคะเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์นะคะและหลังจากนั้นก็จะมีพิธีมอบโล่ทนายความดีเด่นและมอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความรุ่นที่60นะคะนอกจากนั้นค่ะยังจะมีการแข่งขันโต้วาทีภาษาอังกฤษรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะและที่ขาดไม่ได้ทุกๆปีค่ะเป็นธรรมเนียมเลยช่วงบ่ายก็จะมีงานอบรมวิชาการนะคะ ในปีนี้ค่ะจะจัดขึ้นอบรมนะคะเกี่ยวกับเรื่องสิทธิครอบครองและกรรมสิทธิ์ในที่ดินตามประมวลกฎหมายที่ดินค่ะ
เรียกได้ว่า กิจกรรมในวันที่ 20 กุมภาพันธ์เนี่ยคือแน่นตลอดทั้งวันเลยนะคะนอกจากช่วงเช้าจะมีกิจกรรมทำบุญแล้วนะคะก็มีการมอบโล่รางวัลด้วยสำหรับคนที่ชนะเลิศนะคะการแข่งขันโต้วาทีแล้วก็ยังมีสัมมนาอบรมฟรีอีกด้วยนะคะใครที่ว่างนะคะพี่น้องทนายความหรือว่าประชาชนทั่วไปอยากจะเข้าการอบรมเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิที่ดินนะคะสามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะหรือว่าใครที่เป็นทนายความอยากจะร่วมแสดงความยินดีกับทางสภาทนายความที่ครบรอบ 20 วันที่ครบรอบวันทนายความนะคะวันที่ 20 กุมภาพันธ์ก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้แต่ว่าก่อนที่จะมีการมอบโล่รางวัลในวันที่ 20 กุมภาพันธ์แน่นอนว่าจะต้องมีการแข่งขันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะพี่ทนายนกวันแข่งขันอยากให้อัปเดตช่วงเวลานิดนึงว่าจะมีการแข่งขันวันที่เท่าไหร่บ้าง
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่าวันทนายความเนี่ยกิจกรรมสำหรับชาวทนายความเนี่ยก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
โดยทุกๆปีเนี่ยนะคะทางสภาทนายความก็จะมีการจัดการแข่งขันโต้วาทีขึ้นนะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะว่าเดี๋ยววันที่ 20 เนี่ยจะเป็นวันแข่งขันโต้วาทีภาษาอังกฤษนะคะรอบชิงชนะเลิศแต่ก่อนหน้านี้นะคะน้องดาวจะมีการจัดการแข่งขันขึ้นนะคะในรูปแบบ
ค่ะ
Asian Parliament นะคะดีเบตเป็นเวลา 2 วันคือเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่
อืม ค่ะ
17 กุมภาพันธ์
ก็คือวันพรุ่งนี้แล้ว
ถูกต้องค่ะและวันอาทิตย์นะคะที่ 18 กุมภาพันธ์ณสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์นี้เองนะคะและท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเนี่ยผ่าน Facebook Page นะคะของสภาทนายความได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่ามีการจัดการแข่งขัน โต้วาทีก่อนนะคะคือ 17 กับ 18 วันเสาร์วันอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็เราก็จะรวบรวมรายชื่อผู้ที่ผ่านเข้ารอบแล้วก็จะไปแข่งขันกันในรอบชิงชนะเลิศอีกทีหนึ่งนะคะในวันทนายความคือวันที่ 20 กุมภาพันธ์แล้วก็จะมีการมอบโล่รางวัลนะคะให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ด้วยนะคะใครว่างๆก็มาเป็นกำลังใจนะคะบางทีลูกหลานเราอาจจะมาแข่งขันโต้วาทีก็ได้นะคะในวันที่ 17 หรือว่า 18 เพราะมีการแข่งขัน 2 วันด้วยกันนะคะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เรียนเชิญได้นะคะที่สภาทนายความค่ะ
ค่ะน้องดาวต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าการแข่งขันโต้วาทีภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นการแข่งขันของนักศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศแล้วทางสภาทนายความเนี่ยก็จะคัดเหลือเพียงจำนวน8ทีมเท่านั้นค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าเด็กสมัยนี้นะคะมีความสามารถแล้วก็เก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะก็จริงๆเนี่ยปีที่แล้ว ดาวก็มีโอกาสได้มาดูน้องๆนะคะในการแข่งขันโต้วาทีในรอบชิงชนะเลิศเหมือนกันบอกเลยว่าแต่ละคนนี่คือเก่งกันมากแล้วก็ดุเดือดคือกรรมการแต่ละคนนะบอกเลยว่าหนักใจมากๆในการให้คะแนนนะคะก็มารอดูกันในปีนี้ค่ะว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนนะคะที่จะได้รับรางวัลชิงชนะเลิศไปนะคะรางวัลชนะเลิศในวันทนายความนะคะที่จะมีการประกาศแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันด้วยนะคะจะมีการถ่ายทอดสดในการแข่งขันระหว่างการแข่งขันจนกระทั่งมีการรับมอบรางวัลด้วยนะคะนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวสารรวมถึงเป็นเรื่องที่อัปเดตนะคะโครงการดีๆที่ท่านไม่ควรจะพลาดนะคะไม่ว่าท่านจะถนัดเรื่องของภาษาอังกฤษหรือว่าคดีปกครองนะคะก็สามารถที่จะเข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้รายการ Lawyer Weekly นะคะก็ อัปเดตข่าวสารกันจนครบเรียบร้อยก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะผ่านทางเพจสภาทนายความด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาติดตามอัปเดตข่าวสารกันใหม่ดิฉันทนายดาวนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะและดิฉันทนายนกนะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ